หลายครั้งนะคะที่ครูอ้อค่ะมักจะเจอคำถามอะค่ะแบบหนึ่งค่ะที่ไม่เกี่ยวกันนอกกายนอกใจ ไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะบานปลายค่ะเป็นลักษณะที่ว่ามีอาการเบื่อสามีค่ะและบางทีก็รู้สึกว่าสามีมีอาการเบื่อเราค่ะรู้ไหมคะ วิธีการแก้ไขปัญหาทางแก้ทางแก้ตัวเนี้ยมันง่ายกว่าการที่เราไปแก้ในเรื่องของปัญหาที่มันบานปลายปัญหาที่มันใหญ่ๆอะค่ะเช่นสามีแอบมีเมียน้อยสามีไปนอกใจเราสามีนอกกายแล้วก็ไม่ยอมหยุดคุยกับสานสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นค่ะ แต่ความน่ากลัวของการที่เราเจอปัญหานี้แล้วเราปล่อยไว้อะตรงนี้แหละคือประตูด่านแรกที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนปูทางปูพรมแดงเชิญเชิญให้มือที่สามเข้ามาในบ้านในความสัมพันธ์ชีวิตคู่เราแบบง่ายๆค่ะ เพราะสัญญาณเตือนอันดับแรกอะที่เรามีอาการเบื่อสามีหรือสามีก็มี reaction ในการเบื่อเรานะคะแล้วก็ไม่ค่อยปฏิบัติดีกับเราพูดจากับเราแบบไม่ค่อยดีพูดจามะนาวไม่มีน้ำทำกับเราเหมือนเป็นคนคนหนึ่งธรรมดาทั่วๆไปอะที่ไม่ใช่คนสำคัญไม่ใช่ภรรยาไม่ใช่แฟนอ่าไม่ใช่คนที่เป็นคนรัก ทำแบบบางทีก็เหมือนข้ามหน้าข้ามตาเราแต่ปฏิบัติกับคนนอกบ้านดีกว่าเรา แท้ที่จริงสิ่งนี้ค่ะมันคือสัญญาณเตือนค่ะว่าตัวเราต้องปฏิวัติตัวเองได้แล้วหลายคนค่ะที่ครูอ้อพอพูดแบบนี้เขาก็จะบอกว่าทำไมหนูต้องเป็นคนแก้มันสิต้องเป็นคนแก้ให้กับหนูคุณรอคุณรู้ไหมคะถ้าเรารอให้สามีหรือแฟนเราเป็นคนแก้ไขอะไรให้กับเราเราจะไม่ได้สิ่งนั้นเพราะสิ่งนี้ค่ะถ้าเราเป็นคนแก้ก่อนเราจะเป็นคนที่ได้เปรียบและโดยปกติค่ะจิตวิทยามนุษย์ธรรมชาติของสมองผู้ชายเขาจะเปลี่ยนแปลงต่อเมื่อมันมี reaction ไปกระทบต่อจุดอ่อน ต่อสิ่งที่มันเป็นปมในใจของเขา นั่นเท่ากับเราเปลี่ยนแปลงชัดเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแรงเนี่ยเขาจะมีการ reaction ในการเปลี่ยนในแบบที่เราต้องการ เช่นอาการที่เขาพูดจาไม่ดีกับเราอาการที่เขาเอ่อเขาไม่เคารพเราไม่แสดงการให้เกียรติเรามันมีช่องว่างช่องหนึ่งค่ะที่เราเนี่ยแหละเป็นคนไป แสดงพฤติกรรมที่ทำให้เขาเนี่ยกระทำกับเราแบบนั้นเองนะตัวแฟนเราก็ไม่รู้ตัวเราเองก็ไม่รู้เช่นค่ะเราเป็นคนที่มีสิ่งพึ่งพาเขามากกว่าและตัวเราเองก็ไม่สามารถที่จะให้ประโยชน์ในสิ่งที่เราเป็นคนสร้างด้วยตัวเราเพียงคนเดียวให้กับเขา สิ่งนี้ค่ะแท้ที่จริงแล้วมันคือปัจจัยขั้นพื้นฐานในการมัดใจ ที่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ทะเบียนสมรสไม่ใช่ระยะเวลาแต่งงานกันมานานๆไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจว่าสิ่งนั้นน่ะมันคือสิ่งมัดใจเพียงพอแล้วนะคะอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เคยไปร่วมทุกข์ร่วมสุขสิ่งนั้นก็ไม่ใช่สิ่งมัดใจสามารถมาลายหายไปได้ทุกเมื่อถ้ามีสิ่งที่กระตุ้นความเครียดหรือมีสิ่งที่เราไปกระตุ้นความเบื่อหน่ายให้กับตัวเขา และถ้าวันนี้เราเจอสัญญาณตัวเนี้ยแต่เราเพิกเฉยมองข้ามไม่แก้ไข แน่นอน step ต่อไปคือการที่เขาไปคุยกับผู้หญิงอื่น การที่เขาอยากไปสานสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น การที่อยู่ดีเขาก็ไป เที่ยวบริการซื้อกิน เที่ยว sideline หรือว่าไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย อย่างที่สองที่เราต้องทำคือการสร้างสิ่งที่เหนือกว่าในสิ่งที่ตัวเขาเองก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะสิ่งนี้แหละค่ะ มันจะเป็นการสั่งสมองเขาว่าเราคือคนที่สำคัญไม่ใช่ nobody เราเป็นคนรักที่แท้จริง ไม่ใช่คนรักเพียงแค่ลมปากหรือว่าในนามปากกา สิ่งนี้แหละค่ะที่มันจะเป็นการที่ทำให้เขาอยากให้การเคารพเราแล้วก็ให้เกียรติเรามากขึ้น และประการที่สำคัญคือและประการที่สำคัญเลยค่ะคือภาษาสั่งรักภาษาจิตวิทยา ซึ่งภาษาตัวนี้มันไม่สามารถสั่งด้วยคำพูดได้ มันจะต้องสั่งทางภาษากายที่เราเป็นคนไปสั่งสมองเขาว่าเธอดูฉันนะฉันเป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองฉันเป็นคนที่เคารพตัวเอง และสิ่งนี้แหละค่ะมันจะเป็นการทำให้เขารู้สึกรักเราอยากทะนุถนอมเรา และก็ปฏิบัติดีกับเราค่ะ แต่ไม่ใช่การคาดคั้นการใช้คำสั่งหรือการกระตุ้นคำถามเยอะๆถี่ๆซ้ำๆในสิ่งที่ทำให้เขาเกิดอาการเบื่อหน่ายครูขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เจอปัญหานี้อยู่ ปัญหาอาการเบื่อกันเป็นอาการเป็นอาการเริ่มแรกที่ว่าแก้ไขได้ง่ายมาก อยู่ที่ว่าคุณจะแก้หรือไม่แก้ ถ้าไม่แก้คุณจะเจอปัญหาที่มันหนักมากขึ้นกว่านี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ